ไปเน้นอย่างอื่น อย่าไปเน้นตัวเดียว
อืม ครับ
เอาตามหลักของพระองค์ท่าน
ครับพ่อ
มันไม่ตายหรอกคนทำ ไม่ตาย
อืม
แต่เราทำได้
ครับ
เราจะมีพอกิน
ครับ
เราจะมีพอใช้เราจะมีรายได้เราจะไม่มีหนี้มีสินอะไร
ครับ
ทำสะพานข้ามได้ไหม
เออ
ก็ได้สิ
ว้า
ที่แรกจะกะว่าจะทำลอย
อ๋อ
แต่โอ้มันโอ้มันมันมันจะใช้เวลานาน
ครับ
ก็เลยเอาแค่นี้พอแล้วตามจุดนี้จะทำเป็นอุโมงค์นะ
ครับ
ปลูกตามแนว
โอ้
เราขึ้นมาเราจะทำ
ทรัพย์เนี่ยพอใช้เงินทุนเท่าไหร่เนี่ยในการทำเนี่ย
ไม่มี
ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีเลย
ไม่มี
โอ้
เป็นของตัวเองอ่ะ
ว้า
คือ
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้ก็มาพบกับนัดคนเก่าคนเดิมนะครับ กับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ช่องเกษตรที่จะนำพาพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสาน วันนี้นัดก็พามาอยู่ที่บ้านพลละออง ตำบลหนองกุงอำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาอยู่ที่สวนของคุณพ่อพันลีนะครับสวัสดีครับ คุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อพันลี
อ่ะรอบสองครับ
ครับผม
รอบสอง
อ่ะ
ครับ
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูการทำแบบผสมผสาน
ผสมผสานครับ
ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงเอ้าเพราะมันเป็นยังไงเนี่ย
ครับ การ การทำเกษตรผสมผสานนะครับ
ครับ
นี่คือยั่งยืนนะครับ
ครับ
นี่เขาเรียกว่าเกษตรแบบยั่งยืน
ครับ
ประเทศญี่ปุ่นเขาเรียกเกษตรอะไร เกษตรธรรมชาติ
โอ้
เราเรียกเกษตรยั่งยืน
ครับ
ตามหลักของในหลวงรอเก้า
เอามันมีที่มาที่ไปยังไงล่ะพ่อ
มันมีที่มาที่ไปคือการทำเกษตรผสมผสานเนี่ย รายได้ไอ้อย่างพวกมันมีรายได้ประจำวัน
ครับ
ประจำเดือน
ครับ
ประจำปี
ครับ
คือเราทำเราจะเน้นเอาตัวไหนล่ะเป็นตัวหลักๆก็คือตัวพริกเขืออะไรแต่แต่เดี๋ยวนี้มันดูอยาก
อืม
เหี่ยวแห้งไปหน่อยนะ
ครับ
ครับนี่คือตัวรายได้หลักมันกินทุกคนนี่คือรายได้
เอาพ่อไปเอาแนวคิดแบบนี้มายังไงเนี่ย
แนวคิดคือหลักของในหลวงไง
ครับ
ตามในหลวง
โอ้
ในหลวงรอเก้า
ทำมากี่ปีแล้วพ่อ
ทำมายี่สิบเจ็ดปีนี้
ในพื้นที่
ในพื้นที่นี่เพิ่งมาได้สิบเดือน
พื้นที่
พื้นที่ที่ทำอยู่ที่โกสม
พื้นที่นี้กี่ไร่นะพ่อ
พื้นที่นี่ยี่สิบเอ็ดไร่
ในพื้นที่เป็นไร่
ยี่สิบเอ็ดอยู่ที่โกสมสิบสามไร่ทำเต็มหมดแล้วที่โกสม
โอ้ ครับ
ทีนี้ก็ยกให้ลูกสาวเขาทำ
เอ้ามีปลูกอะไรบ้างพ่อปะ
ขาย ปลูกมันนี่ปลูกหลายอย่างปลูก มะเขือ
ครับ
ตะไคร้แกผักหวานฝรั่งตัวเราจะหลักนี่คือฝรั่งฝรั่งก็ตายไปเยอะนะ
ปลูกมันทุกแนว
ปลูกมันทุกแนวกินได้
ใช้น้ำอะไรลดพ่อ
ใช้น้ำเจาะน้ำ บาดาล
บาดาล อู้
แต่มันพืชไม่ค่อยดีนะไม่เหมือนที่โกสุม
ครับ
โกสุมใช้น้ำชี ดึงน้ำชีขึ้นมาลด
น้ำคลอง
น้ำคลองแต่ที่นี้เราใช้น้ำบาดาลพืชมันอาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่
ครับ โอ้เอามันเป็นยังไงล่ะพ่อมันถึงว่าบอดีมันแตกต่างกันยังไงล่ะพ่อ
แห้งตายไปบ้าง มันแต่คือมันเป็นกรดหรืออะไรเนี่ยตามที่ที่ที่ทำเนี่ยใบมันเด็กเราเอาลดไปลดไปใบเขาจะไม่ไม่แห้งไปเลย
อ๋อครับ มันเป็นหินปูนเป็นอะไรไปงั้นนะ
เป็นปูนไปนะครับครับนี่คือ
อืม
นะ ด้วยการเกษตรผสมผสานเนี่ยผมทำมา
ครับ
ยี่สิบหกปี
ครับ
เคยถอยหลังไหมไม่ถอย
ไม่ถอย
เดินหน้าอย่างเดียว
ครับ
รายได้ล่ะ ก็พอเพียงไง
ครับ
การทำเนาะ เกษตรผสมผสานเนี่ยผมทำมาปีสี่สอง
ครับพ่อ
ยืนอยู่ตัวนี้ เป็นเวลานานแล้ว ไม่เคยถอยหลังเดี๋ยวนี้อยู่ในขั้นตอนสุดท้าย
อืม ครับ
ขั้นตอนที่สาม
อ๋อ
ขั้นตอนที่สามนี่มองเห็นไปหมดนะ
ครับอ่ะไปเดินไปดูด้วย
ครับ ครับเดี๋ยวไป
ไปมันเป็นยังไงแล้วพ่อ
แต่มันก็ยัง ครับคือเรามองทะลุว่าเออรายได้นะ
เอาไปทางนี้เนาะ
มันมีแบบ แบบพอใช้ไง
ครับ
แบบพอเพียง
ครับพ่อ
ครับ ไม่ได้ไปหยิบยืมใครมาใช้จ่าย
เอาทีแรกก่อนที่จะตัดสินใจมาทำอย่างนี้มาพ่อคิดนานไหมเนี่ย
ก็แต่ก่อนเนาะ
ครับ
มีอาชีพ ค้าขาย
ครับ
ค้าขายของชำอยู่ที่ร้าน
โอ้
ตัดสินใจมาเมื่อปี สองห้าสี่สอง
ค่ายของช้ำ
ขายของชำ มันอยากจะรวยนะขายของเนาะ
<laughs>
ได้ยินในหลวงว่าพอเพียง
ครับ
เราอยากจะพอเพียงเราไม่อยากจะรวยแล้ว
โอ
ตัด้สินใจมาทำแบบผสมผสานเลย
ครับ
ครับเอาตายเป็นตาย ยอมตายถวายชีวิตกับพระองค์ท่านเลย
อืม ครับ
ก็เลยสำเร็จ
โอ้
นี่ก็ไม่มี
ครับ
เงินก็มีใช้
ครับ
ขายของทุกวันใครๆเขาก็ซื้อ
ครับ
ของเรามันเป็นเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะ
ครับพ่อ
เราทำแบบอินทรีย์เราได้รับพระราชทาน
โอ้
ก็หลายอย่าง
ครับ
เด็กๆก็รู้ทองคำพระราชทาน
ได้โล่ทองคำพระราชทานด้วย
มีไหมล่ะเอออยากรู้ไหมล่ะอยากเห็นไหมล่ะโลกตัวนั้นเป็นไง
โอ้
คือที่เราทำมันมีกำลังใจเนาะ
ครับพ่อ
การทำแบบผสมผสานเนี่ย
โอ้เอาไอ้ข้างๆนี่ก็คือพ่อก็ทำเป็นคูเป็นร่องไปอย่างนี้เลยนะ
ทำได้ ทำเป็นครูเป็นโรคของไส้ไก่ คือแก้ปัญหา เวลาฝนชุมเดือนเก้าเดือนสิบนะน้ำมันดินมันแฉะ
ครับพ่อ
ก็เลยมายกร่องทำเป็นคลองไส้ไก่
อืม
พอถึงนาแล้งเดือนห้าของเนี่ยมันแห้ง มันจะตาย
ครับ
ของจะตายแก้ปัญหา
ครับ
ยังแก้เออฝนช่วยแล้ว ยังดี ทีนี้ตรงนี้ก็จะเอาตัวอื่นมาลงแบบผสมผสานกันนั่นแหละ
ครับพ่อ
จะรื้อใหม่เหมือนครั้งนี้
อ
จะเอา
ื ม
พืชหลายหลายตัวมาลง
ครับ
นะ
เอาพ่อทำยังไงเนี่ยไอ้ของไส้ไก่อย่างเงี้ย
ขุดเองนะ
เอามือ
มืออ้าวสระน้ำตามบ่อแล้วขุดเองนะ
โอ้
อ่า
สุดยอด
ขุดเองทำเองขุดเองไม่ใช่รถนะ
พ่ออย่างเงี้ยนะพ่อ
เออ
ว่ามันลึกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ยังไงพ่อ
มันประมาณเมตรกว่ากว่ากว้างเนาะลึก สองเมตรกว่าเหมือนกัน
ก็คือพ่อจะเอา
เอาผ้ายางมาโรยปลูพื้น
พยางปู โอ
มันไม่อ้ยู่นะน้ำเนี่ยปล่อยลงไปมันก็หายไปเลย
ครับ
ก็เลยทำดู นี่ก็ทำคล้ายๆของในหลวงที่อยู่ที่อำเภอห้วยทราย
ครับแบบนี้เลย
แบบนี้แหละ
แกะภาพมาแบบนี้เลย
เราไม่ได้ตาม เป็นอย่างเราเอาแค่นิดเดียวเราก็เอา
เอาพอแล้วนะพอให้มันได้เศษหนึ่งเนาะ
ตามหลัก ต่อ ว่าเส้นหนึ่งจะจะวางจะไปทีนี้หน้าหน้าฝนมาดูใหม่อีกทีนะ
ครับ ครับ
เต็มไปหมดเลยแหละ
โอ
ไม่รู้ว่าของกินอะไรต่ออะไร
้ครับ
ทุกตารางเมตรมีคุณค่านะ
ได้เลยพ่อโอ้โห
การทำเกษตรเนี่ย
ครับ
อย่าไปเล่นอย่างอื่น อย่าไปเล่นตัวเดียว
อืม ครับ
เอาตามหลักของพระองค์ท่าน
ครับพ่อ
มันไม่ตายหรอกคนทำ ไม่ตาย
อืม
แต่เราทำได้
ครับ
เราจะมีพอกิน
ครับ
เราจะมีพอใช้เราจะมีรายได้เราจะไม่มีหนี้มีสินอะไร
ครับ
มีหนี้แต่เรามีศีลนะ ไม่มีหนี้เรามีศีลนะ
<laughs> อ๋อ สิ้นนี่คือศิลปะในการทำ
ศิลเออศิลปะในการทำหรือศีลคุณธรรม
ครับ
ก็มีศิลปะในการทำก็มี
โอ้
ฮะ
โอ้สุดยอดเลยพ่อ ความคิดเป็นเอกสิทธิ์จริงๆครับ
ไอ้บางคนเขามาเอาแนวคิดนะ
ครับ
ไปบวกของเขา
ครับ
มีเยอะนะระดับใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ
โอ
ระดับ้นายกองค์การ
สะพานก็เฮ็ดดีดีเอาเอาไว้ขึ้นมาทำอะไรอะเนี่ยเพราะทำไม
เขาบอก อ๋อ นี่พอเดินมาสะพานแต่ก่อนยังไม่มีเนาะ
ครับ
เดินมาก็โดดเดินมาก็โดดมันก็เหนื่อย <laughs> ทีนี้เกษตรเขาเลยพ่อเขามาดูเนาะ
ครับ
ก็บอกว่าพ่อทำสะพานข้ามได้ไหม
เออ
ก็ได้สิ
ว้า
ที่แรกจะกะว่าจะทำลอย
โอ
แต่โอ้มันโอ้มันมันมันจะใช้เวลานาน
้ ครับ
ก็เลยเอาแค่นี้พอแล้ว
อันนี้พ่อทำเองทั้งหมดเลย
ทำเอง ทำเองนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริง
ทีนี้ตามจุดนี้จะทำเป็นอุโมงค์นะ
ครับ
ปลูกตามแนว
โอ้
เราขึ้นมาเราจะทำเป็นหลังคามุงนะ
ครับ
อาเที่ยวหลังดูเดี๋ยวเห็นแน่
โอ้ โอ้ย
เขาสั่งนะเขาอยากจะได้แต่ว่าลอดคล้ายๆอุโมงค์
ครับ ครับ
เกษตรก็บอกไว้กัน
สุดยอดเลย เอาอันเนี้ยทุนทรัพย์เนี่ยพอใช้เงินทุนเท่าไหร่เนี่ยในการทำเนี่ย
ไม่มี
ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีเลย
ไม่มี
โอ้
เป็นของตัวเองอ่ะ
ว้า
คือแบบว่าเรามีมีมีอะไรในหลวงว่า
ครับ
มีอะไรเนาะ เอ้าเดี๋ยวจำแก่มาแล้วมันจำยาก <laughs> เราทำ เป็นมีมีตัวทดลองมีอะไรล่ะ ตัวอะไรเนาะ โอ้ปัญญาเออเดี๋ยวนึกเอ๊ทำอยู่ดิเนี่ยคนแก่ มันก็อย่างนี้แหละ <laughs> มัน
<laughs> เอาไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไร
อ่ะ ในนี้พ่อก็ปลูกอะไรยังไงเนี่ยโอ้โหย ปลูกสมปี
ก็ทำอย่างนี้ผสมผสานกันไป
ว้า
ตัวเน้นคือผักหวานป่านี่แหละ
ครับ
ฝรั่งผักหวานป่ากล้วยลองลองอะไรแล้วแต่
ผักสวนครัวอะไรต่างๆอืม
ผักสวนครัวอะไรแล้วแต่ มันจะมีรายได้เป็นเดือนเป็นเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี
ให้มันมีทุกอย่าง
แบบนี้ ให้มันมีทุกอย่าง แล้วอยู่ตลอด
ครับ
ไปที่ไหนล่ะถ้าอยู่อย่างนี้ได้เงินจะไปทำไมที่อื่น
ครับ
เราก็ทำนี่สิถ้าทำถึงจริงๆได้
ตัดสินใจนานไหมเนี่ยพ่อตอนที่เริ่มทำใหม่ๆเนี่ย
ไม่ ไม่นานนะ
ไม่นาน
คนอื่นพูดเราไม่เชื่อ เชื่อในหลวงคน
มั่นใจในตัวเอง
เชื่อในหลวงคนเดียว
ว้าว
นี่คือหลักนะ
สุดยอดเลยอะ
มีเท่าไหร่รุ่นเดียวกันหกร้อย
ครับ โอ้โห
หกร้อยกว่าคน
ครับ
เดี๋ยวนี้ยังมีไหมมันเลยจะเหลือกี่คน
โอ้โหสุด
สารคามเนี่ย
ครับ สุดยอดเลยอะพ่อ
เนาะ ทำที่ไหน แข่งไหนก็ได้
โอ้
เรียบเหมือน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 มวยนะ
มี ครับ
เหมือนมวยระดับโลกหรือมวยแชมป์
<laughs>
มีใครของของแชมป์ของของเราได้ไหม
ครับ
ยังไม่มีเลย
โอ้
อยากจะให้เขาเหมือนกันไปเถอะ
ครับ
ทำเถอะ
ครับ
ทำไปเถอะรุ่นใหม่เนี่ยทำไปเถอะ พวกน้องนาก็อีเดียวกันนั่นแหละ
ทำไปเถอะ
ทำไปเถอะ
อืม
มันไม่ยากมันง่ายๆครับเอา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 มานานเนาะ
ครับ ครับ
พูดทั้งวันมันก็ทั้งวันแล้วมันยังไม่จบ แต่เรื่องผักหวานป่าเดี๋ยว
<laughs>
รอบหลัง
ครับ
มาใหม่
ได้ครับพ่อ
มันมีหมด ครับ
โอ้ อะถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมชมก็มาได้
ครับ
ไม่มีห่วงไม่มีห้าม
ไม่มีห่วงไม่มีห้าม
มีแต่สอนมีแต่บอกอย่างเดียว
มีแต่สอนไม่จะให้ความรู้
โอ้โห
จะเอาที่ไหนล่ะไปไปศึกษาที่ไหนไม่ได้
พ่อพันลิ
พันลิ
ครับ
บ้านโพนละออมเด้อ
ครับ
ครับ
ตำบล
ตำบลหนองกรุง
หนองกรุง อำเภอแกดำ
อำเภอแกดำ
จังหวัดมหาสารคามเนาะพ่อเนาะ
จังหวัดมหาสารคาม
มาไม่ยากนะครับเพื่อนๆอ่ะในนี้เพื่อนก็ปลูกหลากหลาย
มาไม่ยาก
ต่างๆนานานะครับโอ้ยเป็นตาออนซอนนะครับพืชผักขนาดช่วงหน้าแล้งเนี่ยเนี่ยพ่อเนาะ
แล้วเนมานานแล้ว
หน้าแล้งก็ยังงามปานนี้ดิ
เออหน้าฝนมาดูสิป้า <laughs> ขอห้ามอย่างเดียว
<laughs> ครับ
ขอห้ามสองคำ
ห้ามอะไรพ่อ
ห้ามไม่ให้พูดอ่ะ
ว่า <laughs> ครับ
หนึ่ง ปาด
ว่า
สองปืด
ว่า
ไม่ให้ปาดมันไปปืดนะ
ว่า
<laughs> เฮ็ดได้วะ
ครับคือเฮ็ดได้เนาะอัพก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัดจะพาไปเยี่ยมชมที่ไหนต่อวันนี้กับคุณพ่อพันลิ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ชัม
คร บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม